คุณเนี่ยมีตัวตนของคุณอีกหลายเวอร์ชันมากๆในจักรวาลของคุณเนี่ยคุณมีตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่แบบรวยมากๆคุณมีตัวตนของคุณที่แบบตื่นมาแล้ว joy ทุกวันแล้วคุณก็มีตัวตนของคุณที่ไม่ชอบชีวิตของคุณเลยมีตัวตนที่รู้สึกว่ามันอึดอัดมันอยากยอมแพ้มันอยากจะกรี๊ดวันละ5ครั้งสิ่งนั้นคือการเลือกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างคุณเข้าสู่มิติใหม่ทันทีเข้าสู่ตัวตนใหม่ทันทีที่ชีวิตยังเหมือนเดิมส่วนใหญ่ยังไม่ได้เลือกเพราะไม่กล้าเพราะกลัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการนี่คือตัวตนแบบที่ฉันต้องการนี่คือชีวิตที่ฉันต้องการคุณจะเริ่มเข้าสู่พลังงานโซนที่มันขึ้นมาข้างบนอยู่ใน Vibration ของผู้เลือกผู้สรรสร้างชีวิตคนข้างล่างคือคนเป็นเหยื่อเลือกไม่ได้ค่ะเลือกไม่ได้ค่ะไม่มีความสุขค่ะเลือกไม่ได้ค่ะพอเลือกปั๊บเข้าสู่มิติใหม่ของคุณเข้าสู่ตัวตนใหม่ที่คุณอยากเป็นเพราะคุณเลือกนั่นคือ power of การเลือกฉะนั้นวันนี้อยากใช้ชีวิตเป็นเหยื่อหรืออยากเป็นผู้เลือกในชีวิตของตัวเอง